สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนล พอดีมีข้อมูลนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยโทรเข้ามาหลายท่านเลย ผมจึงต้องทำคลิปชี้แจงนะครับ กรณีที่ข้าวอายุ 1 เดือน แล้วมีหญ้าขึ้น แล้วมีหญ้าขึ้นทำไมหญ้าถึงมาขึ้นตอนอายุ 1 เดือน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะชี้แจงว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรสังเกตดูได้เลยนะครับว่าหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยรุ่น 2 ถ้าตามสูตรผมก็คือช่วงข้าวอายุ 26 วัน ใส่ปุ๋ยรุ่น 2 เสร็จนะครับ พออายุได้ 1 เดือนเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นหญ้านะครับ เยอะเลยออกรวงนะครับหญ้าออกดอกกันผึบผับผึบผับแบบในภาพนี่เลยนะครับ ในภาพนี้คือหญ้าลิเก ข้าวนกหรือว่าพุ่มพวงเนี่ยแล้วแต่ละพื้นที่เขาเรียกกันทำไมล่ะทำไมมันถึงมีอยู่ในช่วงนี้ ที่จริงนะครับหญ้าพวกนี้เขาไม่ได้เพิ่งขึ้นนะ ผมจะชี้แจงให้ฟัง มันขึ้นมาพร้อมข้าวนั่นแหละ แต่มันอยู่ที่ตัวเกษตรกรนี่นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ รวมถึงคนที่ว่าตาผ้ามัวแล้วนะครับ สังเกตไม่ค่อยเห็นอย่างเงี้ย ดูแล้วไม่ค่อยแยกแยะไม่ออกครับระหว่างหญ้ากับข้าว เพราะมันเป็นอะไรที่เหมือนกันมากนะครับผม แล้วก็คล้ายมาก โดยส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมยังแยกแยะไม่ออกเลยนะ ลักษณะที่ผมจะแยกแยะออกก็คือ มันต้องดูช่วงที่ว่าข้าวเนี่ยแตกกอหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเนี่ยว่าหญ้ามีไม่มี เพราะว่าหญ้าเนี่ยลักษณะต้นหญ้าเนี่ยลักษณะพื้นๆเลยต้นเขาจะแบนนะครับ แล้วเวลาเราดึงถอนออกมาจากพื้นดินเนี่ยต้นเขาจะขาด เพราะว่าต้นเขาจะอ่อนกว่าต้นข้าวโอเคนะครับ พอจะนึกภาพออกไหม และตรงโคนเนี่ยเขาจะมีสีแดงๆนะ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ มันมองยากนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะ ก็คือเหตุผลหลักเลยที่ผมบอกให้พี่น้องเกษตรกรกำจัดวัชพืชอะฆ่าหญ้าเนี่ยให้มันทั่วทั้งแปลงเลย เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแยกแยะด้วยตาเปล่าได้ ว่าต้นไหนมันหญ้า ต้นไหนมันข้าว อันนี้คือต้องอาศัยประสบการณ์จริงๆนะครับ ถึงจะมองเห็น แล้วกรณีที่พี่น้องเกษตรกรไปเลือกเก็บหญ้าอีตรงที่เห็นเยอะๆก็เก็บ อีตรงที่ไม่เห็นก็ไม่ไปพ่นไม่ไปเก็บมัน มันก็เลยทำให้นี่นะครับ เป็นกรณีที่ว่าข้าวเนี่ยทำไมช่วงอายุ30 วันเนี่ยถึงมีหญ้าขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยเอาภาพมาให้เปรียบเทียบกันเลยนะครับเนี่ยถ้าอย่างหญ้าที่มันเป็นข้าวนกสีชมพูเนี่ยต้นมันก็จะสีแดงนี่เรายังเห็นชัดเจนนะ แต่อย่างหญ้าลิเกเนี่ยเห็นไหมครับ ต้นข้าวกับต้นหญ้าเนี่ยคือมีลักษณะเหมือนกันเลย ใบก็เหมือนต้นก็เหมือน แต่มันจะแตกต่างอยู่ที่การแตกกอหญ้าลิเกหญ้าพุ่มพวงเนี่ยเขาจะแตกกอแบบบานๆเลยนะครับ ส่วนต้นข้าวเนี่ยจะแตกกอแบบแก่งๆเลยนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองนะครับ ที่จริงอ่ะมันขึ้นมาพร้อมกับ ต้นข้าวตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ว่าหลังจากที่เรา ใส่น้ำใส่ปุ๋ยไปแล้วแล้วต้นข้าวมันโตแล้วนะครับมันมีร่มเงาเนี่ยยังไงหญ้าถ้ามันไปขึ้นช่วง10 กว่าวันแล้วยังไงมันก็ไม่ทันมันโตไม่ได้หรอก ต้นข้าวมันกินหมดนะครับผมมันโตไม่ได้หรอกนอกจากมันจะโตมาด้วยกันตั้งแต่แรกแล้ว เนี่ยครับ ซ้ายหรือขวา อันไหนต้นข้าวอันไหนต้นหญ้าเนี่ยผมเปรียบเทียบให้พี่น้องเกษตรกรดูเนี่ย ถ้าผมไม่ใช่คนที่ทำนาหรือว่าผมเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำผมก็มองไม่ออกแล้วนะครับเห็นไหม อันไหนต้นข้าวอันไหนต้นหญ้าเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็ลองแยกดูเนี่ยผมซูมไม่เห็นเลยเนี่ย ถ้าให้ผมทายนะผมทายตรงๆเลยคืออันเนี้ยหญ้านะครับทำไมผมมองว่าเป็นต้นหญ้าล่ะ เห็นความสูงไหมครับความสูง หญ้าเนี่ยมันจะโตดีกว่าข้าว ทั้งความสูงทั้งแบบรวมถึงว่า ข้อมันเนี่ยมันจะดูยาวส่วนข้าวเนี่ยเห็นไหมครับ จะดูแตกกอแก่งๆอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็ไม่รู้นะนี่ผมก็ไปหา ข้อมูลมาอีกทีหนึ่งนะครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มานะว่าผมถ่ายผิดหรือถ่ายถูกเห็นไหมผมก็ยังไม่มั่นใจในตัวผมเองเลยว่ามันคือหญ้าหรือมันคือข้าวแต่ถ้าเราสามารถเอามือสัมผัสเนี่ยเราจะรู้เพราะว่า หญ้าเนี่ยมันจะออกแบบ นิ่มๆนะครับต้นหญ้าเนี่ยจะเหมือนฟองน้ำ แต่ก็ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับทางซ้ายมือเนี่ยน่าจะเป็นต้นข้าวนะ ที่ผมคิดนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ฟันธงนะ นี่ข้อแตกต่างนะครับระหว่าง หญ้าข้าวนกหรือต้นข้าว เห็นไหม เนี่ยเขายังมีแบบหลักการมีทฤษฎีมาเปรียบเทียบนะครับมันยากไม่ยากก็ดูเอาแล้วเราจะมาแยกแยะด้วยตาเปล่าแบบผิวเผินได้ไหมไม่ได้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับผมต้นข้าวมีเยื่อกั้นน้ำ ต้นข้าวบริเวณโคนกาบพุ่มและโคนข้อจะไม่มีสีม่วงแต้มนะครับโคนต้นข้าวจะแบน เห็นนะ ส่วนต้นหญ้าเนี่ยไม่มีเยื่อกั้นน้ำเราก็ไม่รู้แล้วว่าเยื่อกั้นน้ำมันคือตัวไหนคณะใครจะไปฉีกเพราะว่าผมบอกแล้วไงว่าถ้าเราจะแยกแยะให้ได้ 100% เนี่ยคือเราต้องสัมผัส เอาจับเอาแกะดูเราถึงจะรู้แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยยังไงเราก็มองไม่ออกนะครับมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม หญ้ามันถึงมาขึ้นตอนหลัง ทำไมเราถึงเห็นหญ้าช่วงอายุ1 เดือน จริงๆมันมีมาตั้งแต่ต้นแล้วหญ้ากับข้าวมันโตมาพร้อมกันแล้ว ถ้าใครนะครับอยากจะปรึกษาเรื่องข้าวนะ เรื่องการทำนานี่ก็แอดนะครับแอดไลน์แอดบ้านเขียวนะครับที่ ID Line @321ZIB FM นะครับแล้วก็จะขึ้นร่มโพชาแนลอย่างนี้ก็แชทกันเข้ามานะครับหรือว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับเกี่ยวข้าวแล้วนะอยากจะอุดหนุนนะครับเพราะว่าตอนนี้มีพี่น้องเกษตรกรเอาสูตรผมไปทำนะแล้วทำให้ผมมีความมั่นใจขึ้นนะครับอย่าง5451นะได้อะไรกัน120ถังขึ้นเลยนะตอนเนี้ยเอาสูตรที่ผมเคยปฏิบัติแล้วเอาไปทำดูนะครับผมก็ดีใจด้วยนะที่ได้ข้าวเยอะๆเนาะยิ่งตอนนี้ราคาข้าวตกต่ำมากเลยนะครับเดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้ผมจะไป ชุมนุมเรียกร้องนะครับเนาะเผื่อรัฐบาลเขาจะมองเห็นชาวนาอย่างเราบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนของร่มโพชาแนล ไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับพรุ่งนี้เขามีการนัดชุมนุมนะครับ ให้รัฐบาลมองเห็นเพิ่มราคาข้าวให้เรามั่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดอยากอุดหนุนนะครับทาง ข้าวหมากนะครับก็แอดไลน์ทางนั้นได้เลยนะครับแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางพิมพ์ชื่อที่อยู่มาได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะติดตามอัปเดตเรื่องไก่ชนนะครับก็มาติดตามที่บ้านฟ้านะครับเพจร่มโพฟาร์ม รวมถึงธันวาลิสืบโอเคครับพอดีมีรถแห่มาเนาะเดี๋ยวขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ